อันนี้ก็คือของรางวัลของเรา โพนี่สวย อันนี้ก็คือสมาชิกของเรา
แค่สองยังได้สิ่งที่เราต้องการเลยอ่ะถ้าจะจับจริงจะขนาดไหน
เอามันไง จับรางวัล เอา น้องอันอันเด้ เรียกเลยเรียกขึ้นมาแม่เออน้องอันขึ้นมาแม่
ไม่ว่าใครก็จับได้ครับเพราะว่าจะไล่ตามชื่อเพราะว่าคน
โทรเอาอันโทรเอาน้องอันแม่ โทรเอาน้องอันแม่
งั้นใครเป็นคนแรกครับ
บอกอันอันแม่ บอกน้องอันอันแม่ ไอ้ห้ามเอาหมีภูนะอุ้ยห้ามเอาโพนี่นะ
โอ้ยได้จังของ
ได้เบื่อเจ้าของ ได้ของเจ้าของแล้วเด้
เอานี่ไหมเอานี่ไหมใหญ่ดิ
15ของใคร15ของจอม15 15
จากไหน
หน่อมาหยัง
เอาไปใส่อย่างนั้นเลย
สิเร็วเร็วบ่ล่ะ โอเค จอมแจม
เรียนแล้วนะ
แทนแทนแทน แปดแปด ของผู้ใดแปดแปด พี่เอ เบอร์8อยู่นี่ ให้หัวหน้ามอบ
เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวมันหน้าบึ้ง
ผู้ใด
ใช่
<laughs>
พี่เอได้ของน้องพลอยนะพี่เอได้ของน้องพลอย เบอร์ 5ของซีน
เอ้ยลงชื่อไอ้โชคอย่างไง
ลงแล้ว
โอเคค่ะหนูสินจับค่ะ
โชคได้ปลาทองนะ
หนูสินจับ
อุ้ยบักซอก เบอร์ 6
หกหรือเก้า
โอ้ยพี่นกได้เต้า โอ้ยพี่นกได้เต้า หมีภู หมีภู เบอร์ 9ของกี้ของกี้ กระทะ
เหลือใครที่ยังไม่ได้กระทะ
20ของใครอ่ะอ๋อ หมีภู เอ้ยไม่ใช่โพนี่ ปูได้กระทะ ปูปู ปูปูปูได้กระทะ เย้ ได้กระทะ จบไปแล้ว เหลือรางวัลใหญ่นะคะ เหลืออันนั้น อันนั้นจะจับทุกคน อันนั้นได้จับทุกคน
ใครได้หมอนใครได้หมอนขอซื้อต่อ
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นเพิ่นประดับเนาะจ้ะแต่ละแผนกเพิ่นประดับงามงาม มุ่ยเห็นมุ่ยแล้วคิดฮอดบ้านเนาะ อันนี้เพิ่นประดับแต่ละแผนกเนาะจ้ะ บ่ได้กลับบ้านก็อยู่นำโรงงานนี่ล่ะเนาะเห็นแล้วแบบจี๊ดเลยจ้ะคิดฮอดบ้านแรง มันเป็นเทศกาลแห่งความสุขเนาะจ้ะแต่ก็ไม่ได้กลับบ้าน อันนี้มุ่ยถ่ายให้เบิ่งบ่เบิด มันมีหลายหม้องเด้อจ้ะเพิ่นประดับไฟงามงามเป็นสีเหลืองสีนั่นก็มีอันนี้มุ่ยถ่ายแค่ นิดเดียวเนาะจ้ะ เอามาฝากเนาะเอาบรรยากาศจับของขวัญมาฝาก